ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธ วันที่ 2 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง จงยึดพระคำเอาไว้ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึง 3 ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในปฐมกาลพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้า และพระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้น ไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นอยู่นอกเหนือพระวาทะ พี่น้องคะ ทุกสิ่งที่พระเจ้ากระทำล้วนผ่านทางตัวแทนแห่งพระคำของพระองค์ นี่คือความจริงพื้นฐานและจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องตระหนักอยู่เสมอ พระคำของพระเจ้าคือสื่อสร้างสรรค์ของพระองค์ จากปฐมกาลบทที่ 1 เราเรียนรู้ว่าพระเจ้าสร้างทุกสิ่งผ่านทางพระคำของพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่า ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 1 จากนั้นข้อที่ 3 กล่าวว่า พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น พระคำของพระองค์นำความเป็นระเบียบและชีวิตมาสู่สิ่งที่เป็นมวลที่วุ่นวาย จากนั้นในพระกิตติคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่า ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในปฐมกาลพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้า และพระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้น ไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นอยู่นอกเหนือพระวาทะ ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 3 ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระคำและปราศจากพระคำก็ไม่มีอะไรดำรงอยู่ ความเข้าใจนี้เปิดเผยให้เห็นถึงฤทธิอำนาจอันไร้ขีดจำกัดแห่งพระคำของพระเจ้า เมื่อคุณเข้าใจพระคำแล้ว คุณสามารถจะทำสิ่งใดก็ได้ บางคนอาจถามว่า ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง ทำไมคนจำนวนมากในโลกนี้จึงทนทุกข์ ทำไมคนจำนวนมากจึงเจ็บปวด พี่น้องคะ คำตอบของพระเจ้าต่อความทุกข์ยาก และความเจ็บปวดในโลกนี้ คือพระเยซู และพระเยซูคือใคร พระองค์คือพระคำ เราอ่านเรื่องนี้มาก่อนแล้ว ในยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึง 3 สดุดีบทที่ 107 ข้อที่ 20 กล่าวว่า พระองค์ทรงใช้พระวจนะของพระองค์ไปรักษาเขาทั้งหลาย และทรงช่วยกู้เขาจากหลุมมรณา พระคำทรงรักษา ช่วยให้รอด และปลดปล่อย พระคำทรงนำมาซึ่งความหวัง การรักษา การกลับสู่สภาพดี และคำตอบสำหรับคำถามที่ยากที่สุดในชีวิต พี่น้องคะ ถ้าคุณเจ็บป่วย และแพทย์ยอมแพ้โดยปล่อยให้ตาย สิ่งที่คุณต้องการคือ ยึดพระคำไว้ในวิญญาณของคุณ ในพระคริสต์คุณมีชีวิตที่ไม่เน่าเปื่อย ไม่สามารถถูกทำลายได้ และไม่พินาศ ซึ่งทำลายความเจ็บป่วย โรคภัย และความอ่อนแอ จงยึดความเป็นจริงนี้ไว้ และสร้างชัยชนะของคุณ ทุกสิ่งที่คุณจำเป็นอยู่ในพระคำของพระเจ้า ดังนั้นจงยืนยันพระคำต่อไป ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำของพระองค์ ซึ่งสร้างสรรค์และเปลี่ยนแปลงชีวิต เมื่อข้าพระองค์ใคร่ครวญและป่าวประกาศพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์สร้างชีวิตแห่งชัยชนะ สุขภาพ และความสำเร็จ พระคำของพระองค์กำลังทำงานอยู่ในข้าพระองค์ ขอให้เกิดผลลัพธ์ที่ถวายพระสิริแด่พระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อคุณเจอปัญหาและอยากยอมแพ้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ยึดพระคำของพระเจ้าไว้ในวิญญาณของคุณค่ะ เพราะในพระคริสต์คุณมีชีวิตที่ไม่เน่าเปื่อย ไม่สามารถถูกทำลายได้ และไม่พินาศ ซึ่งทำลายความเจ็บป่วย โรคภัย และความอ่อนแอ ดังนั้นจงยึดความจริงนี้ไว้ และสร้างชัยชนะของคุณ เพราะทุกสิ่งที่คุณจำเป็นอยู่ในพระคำของพระเจ้า ดังนั้นจงยืนยันพระคำต่อไป และสร้างชัยชนะของคุณขึ้นมา โดยปากของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์